ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยครับพี่น้องครับเป็นตัวเลขแนวทางของช่างคมเด้อครับผม
ห้าสี่ศูนย์
ไปพาไปเบิ่งครับผม ขันมาหาช่างคมเป็นสิเลยพี่น้องครับ
เรียกฟันเข้ากันตัวนี้ครับผม
บรรยากาศเพราะว่าเพิ่นเป็นสร้างเด้อพี่น้อง
ฝันไปจังไดพอ
ครับสร้างของแท้
ผมฝันว่าผมคำนวณเลขเลยครับ
อ่า
ครับ
ไอ้ผมจะลงศูนย์หกกับหนึ่งหก เพิ่นว่าบ่แม่นว่าท่านมันบ่แม่นนั่นสุดจริง
อืม
ครับ
ครับ
อืม
ตัวจริงของเจ้ามันต้องหาศูนย์สี่ว่าท่าน
นี่คือช่างคมครับพี่น้อง ครับ
โอ้
ในความฝันต่องวดได้เลยครับ
ห้าศูนย์สี่
อ่ะเบิ่งแนวทางของเพิ่นก่อน
ห้าศูนย์สี่
คือแม่นสิโศกสิมันนี่เฮา
เนาะ
ที่จริงนี่ผมบ่เคยบ่บ่คิดว่าอยากมาจักเม็ดเดะเพราะว่าคิดว่า
อ่ะ ขอหูนี่ก็จักนิดหนึ่งนะ
คิดว่าสิอยู่ไกลนะ
อืม
ครับ
พอผมเคยเห็นผมบ่
เคยเห็นแต่ในโทรศัพท์นะครับ
ครับ
อืม
ไอ้ ผมเน้นที่รักหนึ่งตัวผมบ้านได้ขีดนะ
โอ้เนี่ยที่รักหนึ่ง
มันมี
อันนี้คือ
มันมีตัวตรงกันกับผมผมมักแฮงอยู่
วันที่สิบหก
อืม
ตัวตรงกันเลยแล้วก็จัดหนักพร้อม
เดือนสองนี่เนาะ
เลขตัวนี้
แม่นครับ
อ๋อ
นี่ละอยากมาเบิ่งใส่กันว่าเลขของผมกับพอสร้างคม
พี่น้องเอฟซี เห็นแล้วเป็นยังไง
สิเข้ากันบ่
ครับ
ครับผมแล้วผมกระจัด
ครับ
เสียงอาจจะ
แล้วนี่
ครับ
บ่
ทุ่มแน่
อันนี้มันเขาก็เลขผมพร้อมศูนย์กับหนึ่งเนี่ย
แม่น
อ่า
อืม
เออ
ผมวิ่งสี่พอสร้างคมผมอยากมาเบิ่งเลขพอสร้างคมติดตัวเดียวกันบ่นะ
อืม
อ๋อ
งวดว่างันนี่เขาบนล่างเล่นมาครับ
บ่ครับเขาเขาบน
เขาบน
สามหก
งวดงวดก้อนเขาบนล่าง
สามหก ครับโอ้ อ่ะ
เก้าไอ้เลขฝันในหกตัว
ครับโอ
ครับ
้
ไอ้สองเนี่ยสองเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ถึงทุกตัวนะ
บอกคือสามตัวท้าย
โอ้ ถึงสามตัวท้ายโอ้สุด
เก้าเจ็ดเก้าหมดก่อน
เพราะว่าหน้า
ยอดแล้ว
แต่ว่าผมมาลงแน่นี่ผมก็จำมาข่าวๆเนาะผมเลยเขียนไปมันกลับล่ำกันนะ
ครับ เออ
อืม
ผมก็เอาสองเก้าเจ็ดลง
ผมจำ
อื ม
ได้อยู่เลขพอสร้างคมมักสิเข้าหน้าแล้ง
โอ้เขา มานี่ตลอดเด้อพี่น้อง
จาก
ครับระมัดระวัง
หน้าแล้งเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามไปนี่สิเข้าแต่ว่าหน้าฝนเข้ายากแม่นบ่พอพอสังคม
ครับผม ผมก็รุดผมรุดมาเกือบครึ่งปี
คือกัน
แม่นแม่นอยู่ครับ
ครับผมเข้าแต่เลขวิ่ง
คือกัน
อืม
แม่นสิคือกัน
ทึก ทึก
ผมเลขผมกับมาเวียนเข้าหน้านี่คือกันเด้อนี่
ครับ
ก็เลยอยากมาเบิ่งว่าเอ้าไปเบิ่งตัวเลขใส่กันเลขเจ้าของเก่งสี่เลขพอสร้างคมเก่ง
ครับ ว้ายสังเกตจีกันดีได้แล้วครับ
ศูนย์กับหนึ่ง ครับ
บ่ผิดหวัง
ครับ
อืม
ก็เลยอยากนี่ละอยากมาหาตัวจับใส่
ครับ
เลขในล็อกตารางของเซียนดีมีสี่ศูนย์ศูนย์สี่คือกัน
ครับ
เอาเด้อพี่น้องเอฟ
อืมเรื่องก่อน
ซี เขาคิงแล้วนะครับ
อืม
ครับผม
เขาคิงแล้ว
งวดนี้มั่นใจบ่ช่างคม
ว้ยถ้าเป็นฝันดีต้นปีจริงๆผมว่าบ่เหลือ
โอ้ฝันดีพร้อมพี่น้อง ครับ
แต่เก่าดิฝันนี่
อืม
เกี่ยวก้อนเนี่ยงวดบางนึงนี่แห้งฝันว่าดิดำหน้าเข้าเจ้าดำหน้าอ้อมผมไปเลยแม่พ่อ
โอ้นั่นเห็นบ่ อืมอืมอืม
บัด มือปล่อยเลขออกไป
อืม
บัดนี้ก็ฝันเกี่ยวบ้านหลังคุณว่าบ้านหลังคุณเป็นบุญ
ครับ
อืม
ผมก็เอาเลขผมติดไปยังหน่อยยังทีแล้วเนาะ
ครับ
จำได้บ่ที่เฮาพ้อกันใหม่ๆ
จำได้ผมก็จำไปเลย
ผมเคยบอกว่าคันฝันเกี่ยวกับข้าวกับน้ำแสดงว่าเลขของเขา
ครับ
แม่นบ่
ครับ
อืม
บ้านนี้มือเลขออกข้าเจ้าแก่เขาไปไว้เฮี้ยนผมเต็ม
ครับโอ
พุ่นน่ะ
เฮี้ยนอยู่บ้าน
้ย
ผมเลยบอกไอ้ YouTube ว่าจัดเลยเด้อเนาะ
แปลว่าเทิงเป็นคนเสี่ยงเสี่ยงเลขแม่น
แล้วลัทธิดี
เนาะ เนาะ
ครับ
บอกผมบ่เคยเสี่ยง
บ่โอ้โอ้
ครับ
เราฝัน
แบบว่าเฮาเป็นเก็บฝันซื่อๆบ่ครับโอ้
ครับ ผมบ่เคยเสี่ยงเลขหรอกบ่เคย
บ่
ซื้อผมก็บ่เคยซื้อเด้
อืม
อืม
ซื้อซื้อก็ซื้อย้อนเอา
เอาดีใจนำเด้อพอสังคมได้ได้หลายโชคมันครับขอให้ปังๆอีกคือเก่า
ครับงวด โอ้ยงวดก่อนเนี่ยผมยังสิใส่หลายแต่ว่าติดเลขดัง
โอ
เออมันที่เรียกอย่างเขาเนาะเก่าสามเจ็ดเก้าเนาะงวดก่อนเนาะ
้เด้อ ครับ
ครับ งวดนี้ผมใส่ไปเบิดแล้ว
โอ้ยมันเข้ากันที่บาดเนาะ
ผมอยากให้
พี่น้อง เอฟ ซีเบิ่งเอาครับผมแนวทางของพอช่างคม
พี่น้อง
อันนี้ตัวนี้ผมก็ฝันว่าผมคำนวณเลขอะไร
อืม
ครับ
โอ้
ห้าศูนย์สี่นี่
เอาเท่าเท่าความฝันไหมพอพอคม
ไอ้ ผมคำนวณเลขจริงๆนะครับ
ครับ
อ่าผมติลงชุดนี้ละนี่นี่
ครับผม
อืม
คนว่ามันโมแมนว่าท่าน
โอ
อันศูนย์
ชุ
้
หก
ดอีครับศูนย์หกกับหกหนึ่ง
บ่แม่น
มันโมแมนว่าท่าน
โอ
อื้ ม
ของเจ้ามันต้องหาศูนย์สี่ว่าท่าน
ห้าศูนย์สี่โอ้ยพี่น้อง
อ่ะเบิ่งไว้ครับผม
อ่า
พี่น้องเฮา
มักน้ำระดับบาทหนึ่งงวดนี้
อาศัย โศกใช้มันพอสังคม
ครับ
เฮา
อืม
วิทยาได้โศกได้มันนำเพิ่นอาศัยดวงของเพิ่นนำนะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
อ่าศูนย์สี่ครับพี่น้อง
ซี่
แต่ว่าพอสังคมเนี่ยกลับตัวลงเลยเนาะ
ครับครับ
พองวดที่ผ่านมาเนี่ยสามหก
ครับถ้าผู้เพิ่นเคยเล่นน้ำผมมันก็กลับ
มันออกหกสาม ครับ
บนล่างก็คือเก่าครับ
ครับ
ครับ
สำหรับผู้เบิ่งใหม่ก็กลับตัวคือเก่า
ครับผม
สุดจริงมันก็มีแค่สี่ตัวครับ
เออ
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่
ครับตัว
ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งห้า
นี้เป็น
ห้า
ตัวรองผมเลยลงเดี๋ยวนี้ผมลงเต็มสุดใหญ่ไป
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
ครับ
สุดใหญ่ผมจะมีแค่นี้แหละหกตัว
ครับ
อืม
คือมักกะเล่นไปดีว่ามักกะผ่านไป
ครับ
ครับ
ครับเอาชุดเต็มชุดใหญ่นี่เนาะ
มัก
ครับเลขหกคู่เนาะ
ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าพี่น้อง
ครับ
บ่แล้วพอเพชรแล้วขอให้ลงผมเลยลงให้เลยเต็มก็เต็มหมดแล้วผม
ครับ ครับ
จริงๆผมลงแค่สี่
เอา ลงทุนมันถูกตัวเหรอพี่น้องซี่ถ้าเฮา
ครับ
ครับ
บ่ลงทุนถูกตัวมันโอกาสพลาดได้นะครับ
ครับ
ครับ
หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ว่านี่แล้วที่บ่มี
หนึ่งสี่เด้
หนึ่งสี่ที่
หนึ่งสี่สิพ่อ
ครับ ครับ
โอ้
บัตรวาเลนไทน์เนี่ย
โอ
โอ
โอ้แมนแมน้แมนแมน
้
วันวาเลนไทน์เนาะ
ที่กุมภา
ครับผม
นี่ล่ะ
โอ้ย
อัน
ขนาดปานนี้เพิ่นยังจำวันวาเลนไทน์ได้พี่น้องเอ้ย
ว่าแล้ว
นายกนายกเสียท้าเพิ่นมักคนไทยคักเด้เพิ่นต้อง
ไอ้ ยากไอ้ได้ที่คำนวณตรงว่าเลนไทยได้
โอ
แมน้
นี่ผมเพิ่งคำนวณได้ได้สิบสี่
เมียน ครับ
อืม
ตรงวันวาเลนไทน์
ครับ
อืม
เอาพี่น้องเอฟ
เอา
ซี
ครับ
ขอบคุณขอบคุณพอคมอีก
ครับ
ครับครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ผมครับผม
ครับ
แต่ครบโซโซกันหมันนะบ่ต้องครบเด้อ
ครับผม
ครับงวดนี้งวดหน้าจะมาหาอีก
ครับ ขอให้พี่น้อง
ครับผม
นะครับ
เอฟ ซี ปังๆ
อืม
เอาพี่น้องเอฟ
ครับผมเอามาในแคปหน้า
ซีเข้าไปแคปหน้าจอแล้วก็
เนี่ยพี่น้องครับสำหรับครับผมเวลาที่บ่าวแหลมมาหาช่างคมเนาะครับเนาะ
จอนะครับเด้อ ครับ หกทับสองทับหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะ
ครับ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้พี่น้องครับเพิ่นเป็นช่าง
ไหน ช่างคม
ครับเบิ่งฝีมือของเพิ่นพี่น้อง
ศูนย์กับหนึ่งนะพี่น้อง
ครับ
พอช่างคมมันนี่หนึ่งสี่กับหนึ่งหานะครับเด้อศูนย์สี่ศูนย์หาเลขสี่หาบ่หลายนะครับเนาะ
ไปส่วนใหญ่ก็สิไปพ้อเพิ่นเฮ็ด งานอยู่ตลอด
ครับตัวไว้นำเอาให้โชคๆมัน
ครับ บางครั้งก็รอซะก่อน
แค่นี้ก่อนครับ
ครับ
เอามักชอบอะไรก็อย่าลืมไปเลือก
สวัสดีครับ
เนี่ย
ซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้จะโชคมันๆกัน
เนื้อที่นี่ก็จำกัด
ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้า
แต่ว่าก็เฮ็ดได้ลงตัวดีหน่อยเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เฮ็ดได้ลงตัวดีครับนี่ก็ ครับนี่มาครับท่านอาจารย์เซียนหน้าดีครับผม
อันนี้ โอ้ครับสวัสดีครับ
ครับ
มาอาทิตย์มาตามตัวเด็กพอคม
ครับตามตัวเลข
คนดัง
ครับ
ภาคอีสานตอนบนเฮา
ครับอันนี้แหละผู้หนึ่งพอแต้ม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม มาตามตัวเลขมาตามแนวทางน้ำกันครับ
กำลังมาสิลงเด็กไทย อ่าก็เลยรีบโทรมาไปหาพ่อสังคมนะ
เบิ่งเอาพี่น้องครับ ทำเลหน่อยๆครับแต่ว่า
จะคือจังไดอยากมาหาพ่อคม
มันไป
เฮ็ดเฮ็ดได้ลงตัว
คือตะโดนแล้วล่ะคือว่า
เฮ็ดได้ลงตัวดีพี่น้อง
หนึ่งสี่ส้นกัน
ครับลงตัวลงตัวขนาดเลย
เมื่อไหร่คอยถึงมันลง
ครับ
เลขเด่น
แห้งที่เดือนส้น
ทำเลนี่เนื้อที่บ่หลายครับแต่ว่า
ว่าผมสิฝากไปซื้อเลย
เฮ็ดได้ดี
ศูนย์สี่เลยพ่อแต้ม
หนึ่งสี่เนาะ
แม่น บ่ได้ใส่สี่เฮายังอยู่ได้เลย
โอ้ หมองนี้ก็
มาแห้งดีสี่นี่
เนื้อที่ใช้ได้จำกัดขนาดพี่น้อง
ครับมาแห้ง
มันมีหนึ่งสี่กับศูนย์สี่เท่านั้นนะ
เป็นประโยชน์เบิดเลย
นี่ล่ะ
ผมก็เรียนหลักศูนย์พอ
บ่แปลกใจดอกเพิ่นรับงานอยู่ตลอด
แต่ผมขีดซื่อๆผมเรียนหลักศูนย์
ศูนย์เก้ามัน
ครับ
ศูนย์เก่า เอาตัวใหม่มาใส่แค่ตัวเดียว
เนื้อที่จำกัดแต่ว่าเฮ็ดได้ดี
ผมเอาศูนย์ใหม่มาใส่ตัว
ออกมาได้สวย
แต่ว่า
ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดที่กำลังรับชมกันอยู่ก็อย่าลืมครับพี่น้อง
มา
ครับตัวเลขแนวทางครับของช่างคมนะครับเนาะ
กันไว้เนี่ย ว่าว่า
ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้
พอมันเขาเรียกไม่ล็อกอยู่เด้ศูนย์หกตัวก็แห้ง
ครับ สำหรับพี่น้องเอฟ ซีท่านใดที่ มักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับ
เพราะว่าศูนย์สี่
บ้านเจมากแบบเย็นเลย
ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก่าวพารวย
เจแดง
กันนำครับผมขอกราบขอบพระคุณ
คันหกมากกว่ามันถือว่ามาใส่ศูนย์กับหนึ่ง
พี่น้องเอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับผมครับสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็ฝากเอาไว้บ่าวแหลมพารวย
เป็นไป
สอง
ก่าวพารวยขอตัวลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับผม
เก้า เก้าหัวมา